5 สิ่งที่ไม่ควรพลาดถ้ามา Fukuoka ครั้งแรกกำลังจะไป
ใคร
Fukuoka กด save คลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ 1.
ค่ะ
ราเมงทงคตสึ Fukuoka เป็นต้นกำเนิดของราเมงทงคตสึหรือราเมงซุปกระดูกหมูที่เป็นที่ฮอตฮิตไปทั่วโลกไปถึงถิ่นก็ต้องจัดซะหน่อยมีร้านดังร้านไม่ดังเยอะมากร้านก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันไป
พอ เรา ซึ่งเขาจะ แต่ละร้าน
แต่ความนัวความคลักความข้นความอร่อยคือมันเหมือนกันหมดเลย 2.
สอง
ยาไตหรือร้านอาหารแผงลอยในญี่ปุ่นที่จะพบได้แค่ที่ Fukuoka เท่านั้นแต่ละร้านก็จะมีขายแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นโอเด้งราเมงยากิโทริจะเป็นเมนู
ซึ่ง หรือ
signature เฉพาะร้านอย่างไข่นกกระทาไส้กรอกแล้วก็ชีสเอกลักษณ์ของเขาคือบรรยากาศทุกคนมันจะมีความสนุกเป็นกันเองคนญี่ปุ่นกิน
โดย แล้ว
LT คือม่วนมากชอบมวยไทยชอบพี่บัวขาวกันสุด 3.
และเขา สัตว์
ดูโลมาโชว์ที่มารีนเวิลด์เป็นหนึ่งในอควาเรียมในญี่ปุ่นที่เราว่าดีมากๆที่กว้างใหญ่ติดทะเลแถมได้ใกล้ชิดสัตว์แบบคือแบบใกล้มากเนี่ยทุกคนดูดิตรงที่โชว์ปลาโลมาจะเห็นวิวทะเลแบบนี้พอคุณน้องแต่ละตัวใส่เต็มมากเพศทุกวัยไปได้สนุกจริง
นี่ สถาน และ ไม่พอ ทุก
confirm ค่ะ 4 คือเดินทางไปเมืองข้างๆ
ค่ะ
คือยูฟูอินจังหวัดโออิใช้เวลานั่งรถไฟแค่ชั่วโมงนิดๆแต่บอกเลยคือเมืองน่ารักมากมีร้านค้าร้านอาหาร
ชา เขาจะ
spot ถ่ายรูปรวมถึงคิริน Lake ที่สวยจริงๆกล้องสวยเท่าไหร่ของจริงคูณไปเลยอีก
ใน
10 เท่ามากันให้ได้แชร์รูปสวยๆสักหนึ่งค่ะ
ต้อง และ
5 กินโดนัทร้าน I am Donut จริงๆที่ญี่ปุ่นเขามีทั้งหมด
จริง
6 สาขา แต่สาขาต้นกำเนิดก็คือที่ Fukuoka นี่แหละฉะนั้นถ้าไปถึงแล้วอย่าพลาดนะทุกคนโดนัทที่มีความนุ่มหนึบหนับความเป็นโมจิอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมที่
แหละ ใครอีก
Fukuoka คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้มาดูกัน